สวัสดีค่ะทุกคน พี่แอมเอง
สวัสดีครับทุกคนน้องโก๊ะเอง
เรามาเล่นกันเถอะ
ใช่ เฮ้ดูสิทุกคนมาดูกันว่าน้องโก๊ะได้อะไรมาเล่น นี่
ว้าว
ใช่แล้วมันคือรถก่อสร้างจิ๋วอย่างแรกมาปูแมปก่อน
ใช่
Okay.
ปึ๊บ ปูแมปเลย
นี่ โหใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอเค พี่แอมเอาทรายมาเล่นด้วยดีกว่า
โอเคครับ ไปเร็วไป เดี๋ยวโก๊ะไปเทก่อนเลยครับ
โอเคครับ ทีนี้ก็เทดำ ตุ่มตุ่ม
เยี่ยมมาแล้ว
เฮลโล เตรียมช่วยมันดึงด้วย มันจะได้ขึ้น โอ้ทรายเต็มเลย
โหพูนเป็นภูเขาเลยครับโก๊ะ
ใช่ โอเคพี่แอมมาแล้วมาเทกัน
โอเคครับ นี่เทตรงนี้เลย โอ้โห เยอะมาก
โอ้โหมีแต่รถลากแน่นทั้งนั้นเลย
ใช่ เดี๋ยวตกแต่งภูเขากันก่อน นี่ต้นมะพร้าว นี่
เดี๋ยวน้องโก้ย้ายรถแมคโครก่อนนะพี่แอม
โอเคครับ
ตัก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 
นี่เอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์แล้ว
ตัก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  ตัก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 
โอ้โหน้องโก้ตรงนี้มีรถก่อสร้างใหม่ๆเพียบเลย
โอ้โหมีรถคันไหนบ้าง
นี่คันนี้ก็เป็นรถเกรดดิน คันนี้เป็นรถดำยาวมากเลย คันนี้เป็นรถลาดยางมะตอย นี่ตรงนี้ก็เปิดได้
คันนี้เป็นรถเกต
คันนี้เป็นรถ รถ อ่า รถเขาเรียกอะไร รถแทรกเตอร์ นี่ นี่ยกขึ้นได้
อันนี้ก็เป็นรถเจาะถนน
ใช่ นี่ก็เป็นแบบนี้เลย
เอาขึ้นแล้วยกลงเลย
ใช่
ตัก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 เอาไปเจาะหิมะได้เลย
เอาไปจอดหิมะ ส่วนคันสุดท้ายเป็นรถเค
เป็นรถ รถเคน
น นี่ยาวมากเลย
โอ้มีแต่คันสวยๆ
นี่เอาแมคโครตักดินใส่รถดำแล้ว
ติ๊ด
โหตักได้ทีละนิด
เพราะว่ามันยาก มันแบบต้องมันแมคโครเล็กไง
แมคโครจิ๋ว เอาแมคโครจมแล้วก็
แมคโครจมทรายตอนนี้เราจะมาถล่มถล่มภูเขา
<laughs> แมคโครจม
ชุบ ตักทีละนิดทีละหน่อย รู้ไหมทำไมมันถึงทำไมมันถึงตักยาก เพราะว่ามัน
เล็ก
เล็ก
เลย
แล้วบุ้งกี่ก็ขยับไม่ได้ ตีดตีด เทดำเลย โอเค
นี่เราจำลองการทำถนน
ถนน
ถนน อ้าว เต็กเต็กเต็กมานี่อันนี้ต้องไปบดครับ
ไป
ไป เต็ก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 
โอ้
ไปเลยไปเลย
อืม
มาเล่นรถเจาะกันบ้างครับน้องโก๊ะ
ครับ
นี่มาเจาะหลุมปลูกต้นมะพร้าวกัน
ใช่
ดันลงไปเลย
ตัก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 
เป็นหลุมแล้วก็เอาขึ้นมา อ่า
อืม ต่อไปต้นมะพร้าว
ยกมาเลย
ชึบ ต้นมะพร้าวเกาะชึบ อ๋อ
ใส่หลุมเลย
โอเค
โอเค
มาตักดินไปให้น้องโก๊ะกัน
นี่
อู้
น้องโก๊ะกำลังเกตดินอยู่
ตีดตีด ตีดตีดตีด
เอาคันนี้ไปเทเลย
เจล อู้ ถ้าเยอะแล้วเราก็จะเอารถบดมาบด ตีด อู้ ตุ้มตุ้ม ตัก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  ตอนนี้ก็จะเกตเกตดิน เกตดินให้เป็นเรียบเรียบ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ดันดินจนแบบจนเจอพื้นเลย แล้วก็ดันดินพยายามตามมานะ
โอเค
อืม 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 อู้ อืม อู้ ติ๊ดติ๊ด
อ้าว
อื
ทำไมมันไม่ลง
ม อืด อืดอู้ ติ๊ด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  โอเคพี่แอมถนนของเราเสร็จแล้วเอารถมาวิ่งกัน
โอเค
อี ดีบดีบ
นี่
ดีบ
เป็นยังไงบ้างคะน้องโก้รถก่อสร้างจิ๋วเล่นสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย โอ้ยถนนพังหมดแล้วโก้
รถแรงรถแรง
อะไรเนี่ย รถดำรถดำ